30 กีบนี่ยำง่ายด้วยครับผักขี้ริ้ว เลยนะครับ อาหารสิงโตครับ จุเนื้องัวสด ยามเช้าๆ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมอีกคือเก่าเนาะครับบ่าวนายจากช่องนายทำเล่นกินเที่ยวออนไลน์ channel ครับผม อ่ะ มื้อนี้ก็2 โมงเช้าเนาะครับเนาะ อุ้ยขอโทษหลายๆโอ้ยไม่ตก อาหารสิงโตครับมาจุเนื้อครับ ซื้อมา140เนาะ อ่ะ อย่าเว่าหลายย่ายห่างนะพี่น้องเอ้ยบัด มาเฮ็ดแจ่วบี้ขมๆเพียบ่ได้ใส่ดอกครับ เริ่มจากพริกผงก่อน ใส่หน่อยหลายแล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ เอาบรรยากาศครับมื้อนี้เอาบรรยากาศครับ ข้าวคั่วแล้วแต่มักใส่ก่อนใส่หลังบ่ผิดครับ โอเคครับนี่ข้าวคั่วเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับคือเก่าครับสโลแกน อ่ะ บี้ขมๆพี่น้องเอ้ย บี้ขมๆบี้งัวขมๆบ่ได้ใส่เพียเด้อครับ ใส่เบิดเลยครับน้ำปลาน้ำปลา ครับใส่พอประมาณ คนครับ แล้วผมว่ามัน ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ช่องนายทำเด่นกินเที่ยวออนไลน์ channel ครับผม อ่ะ เว้าหลายก็เขินครับผมจับยังบ่ถือครับซ้อมหลายเที่ยวแล้วยังบ่ทันได้อยู่ อ่ะ ขอท่าขนาด โคตรได้ ฮะ อีสานบ้านเฮา เบิ่ง ใส่เลือดมันจริงเนาะ อ้าวมัน หวานจ่วยแล้วมัน โคตรได้ครับโคตรได้30 กีบนี่ยำง่ายด้วยครับผักขี้ริ้ว เอาติดซอยกันโอ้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  คือเดียงว่ะ เด้อเดียงดังกัน ตับครับ ทำยังไงจึงน้อย อ๋อ ฮะข้าวเหนียวมาโอเค ขอบคุณหลายๆครับ มาเลยมากินกันเดี๋ยว ครับให้ผู้สาวไปซื้อ ข้าวเหนียวมาอยู่ <laughs> สุดยอดเลยครับ เพื่อความบันเทิงครับเพื่อความบันเทิงไม่ต้องซีเรียสครับ ผู้ใดอยากอะ ใบหัวเสือ คำใหญ่ๆคำโอ บ่กินบ่แม่ เอาเด้อมาหยิบ หยิบ กินเป็นบ่ล่ะ ฮะ30 กีบครับพี่น้องเลย30 กีบ กินกัน มีอยู่3คนครับอยู่เฮือน แม่งแก อ้ายกล่องอ้ายกล่อง
ลูกโดดแล้วก็กิน
ตัวเดิม
ลูกโดด
ไม่ประกอบครับ ปลาขี้ริ้ว บันเด้อบันนะพี่น้องเลยนะ ปลาขี้ริ้วคุยคำใหญ่ๆ เขาติดมือตัว มีเนื้อน่าจะเป็นเนื้อสัน ฝูงบินต่ำหลายคน โอ้ข้าวเหนียวเต็มมือ จุข้าเขียงพี่น้องเอ้ย นี่มีนี่จังเขาสุดยอดเลย ตอนนี้บ่ได้ครับบางๆหน่อยเนี่ย มันตับนี่จังคำใหญ่ได้นะ นี่ยำบ่แหลก ปาดแต่พอกิน นี่ครับ เลยนะครับ อาหารสิงโตครับ จุเนื้องัวสด ยามเช้าๆ ต้องบดให้ละเอียดนะจังหน่อย เดี๋ยวติดคอ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แนวยำง่ายเบิดละ ยำยากกันเนี่ย นะครับโอ้ แจ่วเขากันเป็นยังครับผมใส่เบิดเลยบี บรรยากาศยามเช้า หัวหอม คักขนาดครับสุดยอด นานๆกินที ว่าจะซื้อมาหลายกว่านี้หรอกครับ ได้สำนีก็เอาสำนีครับ เมื่อหลังสิมี ซื้อหางมันดีกว่า บ้างครับตอนนี้บ่ได้ เนื้อสดๆครับจากฟาร์มเลยจากเขียงเลย ผมซื้อมา140เท่านั้นแหละครับขอมันน้ำหนานี่เนาะขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เมื่อหลังสิไปบอกเพิ่นอยู่ดอกซื้อมา ทำคลิปลง YouTube เนาะครับเนาะ อำเภอราศีสไลด์ครับจังหวัดศรีสะเกษตำบลบัวหงครับ ร้าน นั่นนี่ครับ พอแล้วพัก บ่เบิดดอก ผมว่าสิซื้อตับมาเลย100 กว่าบาทมันเบิดเนาะก็เลยได้ เนื้อนี่มาเนาะพี่น้องเอ้ย เสียดายจนว่า ไปสวยบ่ทันครับไปแต่เช้าครับเด็กๆที่หาจังซี่ ไก่สิได้อำลาพาจากพี่น้องเด้อครับบัด มันสิยาวไว้เนาะคลิปเดี๋ยวคลิปมันสิยาว กระเทียม นี่เรากระเทียมกับลูกโดดนี่เขากัน ครับโอเคแล้วครับบัด อำลาพาจากเด้อครับ พอเป็นพิธีก่อนเนาะครับเนาะ ออกกันคลิปหน้านะครับเด้อออกกันคลิปหน้า คลิปนี้กันยำไปก่อนจะคว้าจะเข้า เดือดได้หรอ ครับอำลาพระจากพี่น้องนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องนายทำเล่นกินเที่ยว Channel เด้อครับ อ๋อ บอกเงาไรกับสะดุดเนาะครับเนาะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ